ของกินบ้านๆเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปแลกหมูปิ้งดู เขาจะให้ไหมอ่า
เขาสิให้เฮาบ่เขาสิให้เฮาบ่ขอลอง
อ่าดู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 มาเลยมาเลย
เดี๋ยวก่อน โทรศัพท์กูอยู่ใส่โทรศัพท์กูล่ะ
ตามมาตามมาดูตามมา
พิยุทธเธอเอาโทรศัพท์ลงไปด้วยเหรอยิ้วมึงถือโทรศัพท์ใครน่ะ
บอมบอ
เอามาแม่ตำบักหุ่งแม่
ไปไป
เออ มันต้องเป็นความจริงอย่างนี้
ไปใส่
ไปทั้งหน้าพุ่นละ <laughs> ไม่ได้ไปทั้งหลังดอกย่านถึกตีนนะเนาะเนาะ
ไป อันนี้เรากำลังจะไปไหน เราจะเอาของพวกนี้ไปแลกกับหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
เออไปแลกกับหมูปิ้ง
แล้วเขาจะให้เราเหรอ
อันนี้แกงเห็ดโคน อันนี้ อันนี้ อันนี้
โดน
ตำบักกุ้ยเต้หรือตำบักหุงไปไป เดี๋ยวลองดูกัน เขาให้แลกไหม ถ้าเขาไม่ให้แลก ถ้าเขาไม่ให้แลก มีมีมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงเหรอ
กระท้อนในถุงเตียว มาครับมามา
แล้วเขาจะแลกเราจริงๆเหรอเพื่อน
ถ้าเขาไม่แลกก็เราก็เอากลับมาสิ
ยิวต้องสุดหน่อยสุดหน่อย
มาเร็วตากล้อง
ไม่ใช่เขาจะให้เราเหรอ
โอ้ยเร็วๆมันนำแกงเฮียสิมือกูแม่
เก็บนี่เฮาเก็บมาตักเมื่อยนะมึงเนาะ
แล้วสรุปแล้วมึงคนภาษาอะไรเนี่ย โอ้พูดได้ทุกภาษาครับ
เมียน
โอ้ยนอ
เดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวยืนก่อน
เออกินข้าวแป๊ะดิกินข้าวแล้วกลับบอบอบอเราเรายังไม่ยอมแพ้เรามาแลกหมูปิ้งมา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 ถ้าไม่ให้แลกกูจะเอา ทำอะไรกินครับวานจิมวานจิมทำอะไรกินครับ เนี่ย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 จะเอากับข้าวสองอย่างมาแลกหมูปิ้งอ่ะ มีไหมอ่ะหมดแล้วเหรอ โอ้โหแลกไม่มีมีแต่ขายอย่างเดียวอ่ะหุ้ย
เราจะไง เราจะทำยังไง
เดี๋ยวระวังไว้นี่ก่อนห้อน
เราจะทำยังไง
ห้อนห้อนปวดมือปวดมือ
อาจารย์ต้องอาจารย์ต้องต้องไปจะดังเลยไหวอ่ะ
เออ อืม
มา
ต้องไปจะดังเลยไหวเอออะไรครับ เดี๋ยว
ยังไง
โอ้
แป๊บนึงนะครับเด้อ
ควานจิมก็ถ่าย
ครับเด้อเนื้อหน่องลายครับเนื้อ
อะไรเนี่ยทำอะไร
น้ำพริกคานะครับ
หึ
มันจะสู้เฮ็ดคนติ่นแดงได้กว่านี่
เออยังไม่ใช่โคยลอกเลยนะ
เจ๊ก็ลองดู
วันนี้เรามีอะไรมามึง
อืม
เรามีอะไรมาแลกเขา
เรามีมาสองอย่าง
เออ เอามีอะไรมา
เออตำบักกุยเต้แกงเห็ดโคน เออ แกง
เอ๊ะ
ปีใหม่นะครับ
ไม่ใช่แกง ต้มเค็มต้มเค็มต้มเค็มวะ
เอ๊ะ
คนเมืองเป็นห้องต้มเค็มนี่นี่
บ้านกูเอิญตำบกฮุงเหรอ
อืม เดี๋ยวอันนี้ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่ตรงนี
ยังไง บักต้อง
้ ถ้ามันแลกไม่ได้มันออกไม่ได้เนี่ย
บักต้องไง
อะไรเนี่ย บอกต้อง
ไงซ้ำหนามึงเลยมึงเอามาใส่หนามึงเหรอ
โอ้ทำคันบ่ต้องก็บ่เอาออกแล้ว นี่
บักต้องมึงใส่หนามึงเหรอ
คนอีสานเอิ้นบักต้อง
บักต้อง
อืมที่จริงเรียกอะไร กระท้อน ไม่เชยไป กระท้อน ไม่ต้องเรียก
ถึงโป๊ะปื้มถึงโป๊ะให้มึงมา
อืม โอ้ยอันนี้กินไม่ได้ เดี๋ยวนี้เหลือโลห้าบาทนะ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อทีนี้ยังไงต่อ
ฮะ เดี๋ยวก่อน มันไม่มีซ้อนอ่ะเฮ็ดจังไดนี่
นี่เนาะ
อืมโจไปเลยครับ สรุปเข้ากันได้ แลกหมูปิ้งได้ครับ
โอเค
เอ อ